สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาวพลังงานทดแทน ทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับช่อง Solar Box นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว อินเวอร์เตอร์ TMDA นะครับ รุ่น สิบ กิโลวัตต์นะครับ สิบ กิโลวัตต์ ผ่านลิฟต์การไฟฟ้าทั้ง พี เอ และ เอ็ม อี เอ นะครับ การไฟฟ้านครหลวงและ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ผ่านทั้งสองตัวนะครับ สามารถขออนุญาตเชื่อมต่อได้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สิบ กิโลวัตต์นะครับ รุ่น สิบ กิโลวัตต์ ก็จะ ตัวใหญ่นะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ ตัวค่อนข้างใหญ่ ก็อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีตัวเครื่อง หลักๆเลยก็จะเป็นคู่มือ คู่มือ คู่มือการเชื่อมต่อสำคัญนะครับสำหรับช่าง แล้วก็เป็นใบ test report test report จาก ศูนย์นะครับ เป็นใบ test report แล้วก็มีใบ รายการการทดสอบการการทดสอบประจำเครื่องนะครับ ก็มีใบ ก็มีใบ test report มีใบทดสอบนะครับ ใบทดสอบเครื่องนะครับ ทดสอบการทำงานของเครื่อง แล้วก็จะมีอุปกรณ์ อุปกรณ์พวก เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ เป็นปลั๊ก เอ็ม ซี โฟร์ ก็เป็นปลั๊ก เอ ซี นะครับ ปลั๊ก เอ ซี เสียบเข้ากับตรงนี้ เอ็ม ซี โฟร์ ให้มาสองคู่ แล้วก็เป็นตัวแจ็คเสียบ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ สำหรับต่อ smart meter นะครับ smart meter ก็จะต่อเข้าตรงนี้ สำหรับ กันย้อน แล้วก็จะมีตัว Wi-Fi นะครับ Wi-Fi Wi-Fi ตัวนี้ ใช้ SolarMan นะครับ Wi-Fi แล้วก็คู่มือตัวนี้เป็นคู่มือ Wi-Fi คู่มือ Wi-Fi ส่วนท่านไหนที่ จะต่อ smart meter นะครับ smart meter จะใช้เป็นรุ่นนี้ smart meter รุ่นนี้นะครับ เอส ดี เอ็ม หกสามศูนย์ นะครับ เอ็ม ซี พี นะครับ Smart meter ก็จะใช้รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ ตัว ซี ที ตัว ซี ที จะมากับเครื่องนะครับ ได้มาสามตัว เพราะว่าตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์สามเฟสนะครับ สามเฟส ก็คู่มือการเซตค่า ของตัว smart meter นะครับ ก็ เดี๋ยวจะพามาดูสเปคเครื่องนะครับ สเปคเครื่อง เดี๋ยวผมจะพามาดูสเปคเครื่องตัว สิบกิโลวัตต์ โอเค ครับสำหรับสเปคเครื่องตัว TMDA สิบกิโลวัตต์นะครับ สิบกิโลวัตต์ จี ศูนย์ สาม นะครับ เป็น Three phase นะครับ สามเฟส รับ Max ดี ซี Input Power ได้ถึง สิบสาม กิโลวัตต์นะครับ ใส่ใส่แผงโซลาร์เซลล์ได้ถึง สิบสาม กิโลวัตต์นะครับ Max ดี ซี Input หนึ่งพัน โวลต์ รับสูงสุดได้ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ เอ็ม พี พี ที Voltage Range นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ถึง แปดร้อยห้าสิบ โวลต์ ก็อย่า อย่าให้โวลต์ของแผงนะครับ เกิน แปดร้อยห้าสิบ โวลต์ ก็ เอ็ม พี พี ที จะทำงานได้ดีที่สุดนะครับ Max ดี ซี Input Current สิบสาม แอมป์ สอง string นะครับ string ละ สิบสาม แอมป์นะครับ Max Short Circuit ก็อยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า นะครับ string ละ สิบเก้าจุดห้า แอมป์ สามเฟส สามลาย หนึ่ง นิวตัน แล้วก็ หนึ่ง กาวนะครับ สี่ร้อย โวลต์ บ้านเราก็จะ สามร้อย สามร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อย โวลต์ ประมาณนี้ครับ ห้าสิบทับหกสิบ เฮิรตซ์ สิบ กิโลวัตต์นะครับ Max Active Power นะครับ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ โอเค อันนี้ Max Output Current ก็อยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า แอมป์ สิบห้าจุดเก้า แอมป์ ก็คือ เอ ซี นะครับ เอ ซี Output สิบเก้าจุดห้า แอมป์ ตัวนี้กันน้ำ ไอ พี หกห้า ผ่านมาตรฐานการรับรองพวกนี้นะครับ ใช้หมดเลย ผ่าน พี เอ เอ็ม อี เอ นะครับ ผ่านเครื่อง ตัวนี้ซิงค์ใหญ่ครับ ซิงค์ใหญ่ระบายความร้อนดี ก็จะมี ก็จะมีช่องอ่า ตัวนี้ อาร์ เอส สี่แปดห้า ตัวนี้ต่อ smart meter นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กที่ อ่า รุ่นเล็กที่ เป็นรุ่น single phase นะครับ ตัวนี้จะเป็น limiter limiter ตรงนี้จะเชื่อมต่อกับตัว ซี ที โดยตรงนะครับ ไม่ได้ต่อ smart meter ข้างนอก นะครับ ตัวนั้นจะเป็นการย้อนในตัว ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้อุดไว้ อุดมาจากโรงงานเลยนะครับ ช่องนี้จะเป็น ช่อง Wi-Fi นะครับ อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ แล้วก็ ดี ซี Input ฝั่ง พี วี นะครับ มีสอง สอง string บวก บวกลบ แล้วก็มี ดี ซี Switch นะครับ ดี ซี Switch ดี ซี Switch ไว้เปิดปิดเครื่อง ก็ต่อกาวด้วยนะครับ อย่าลืมสำคัญ ตัวนี้รับประกัน ห้า ปีนะครับ รับประกัน ห้า ปี ในราคาที่เริ่มต้นนะครับ ราคาเริ่มต้น ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่น รวม smart meter รวม smart meter สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาที่ศูนย์แจ้งมา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ประกัน ห้า ปีนะครับ ถ้า ท่านไหนที่ต้องการประกันเพิ่มนะครับ ประกันเพิ่มเป็น สิบ ปีก็สามารถซื้อประกันเพิ่มได้ ก็คือถ้าจะเทียบกับอีกแบรนด์หนึ่งที่เขารับประกันอยู่แล้ว สิบ ปีก็ ก็ถือว่าสูสีนะครับ ถือว่าสูสีแล้วก็เชื่อมต่อง่าย เซ็ตง่าย การทำงานง่ายนะครับ ตัวนี้ ไม่ยุ่งยาก ก็ ซื้อประกันเพิ่มได้เป็น สิบ ปีนะครับ standard ที่รับประกันก็คือ ห้า ปี เราซื้อเพิ่มได้ รับประกันการรับประกันก็ มันก็จะมีอยู่ในอยู่ในคู่มือนะครับ ระยะ ครอบครอบคลุมไปถึงระยะการติดตั้งใกล้ชิดกำแพง ด้านบนด้านล่างนะครับ ครอบคลุมนะครับ ท่านที่เอาไปติดตั้งก็ต้องดูดีๆนะครับ ห่างจากกำแพงฝั่งซ้ายเท่าไหร่ ห่างจากกำแพงฝั่งขวาเท่าไหร่ จากด้านบนเท่าไหร่ ก็จะครอบคลุมนะครับ ก็ต้องเช็คดีๆ ส่วนการรับประกันก็รับประกัน ห้า ปีก็ส่ง ถ้าสมมติว่าถ้าซื้อจากผมก็ผมก็จะส่งเคลมที่ศูนย์ให้ ซื้อจากผมเคลมที่ผมนะครับ ซื้อจากที่ไหนเคลมที่นั่นนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อจากอีกเจ้าหนึ่งแล้วก็มาเคลมอีกกับอีกเจ้าหนึ่ง อันนี้ก็ ส่วนมาก คนที่เขาจะเคลมให้เขาก็จะ งอแงนิดนึง นะครับ เพราะว่าไม่ได้ซื้อของจากเขา แต่ถ้าซื้อของจากเขาเคลมจากเขาก็จะง่ายหน่อย ทุกเครื่องก็จะมี serial number นะครับ serial number จะมี serial number ตัวนี้ ก็จะแปะไปกับเครื่องก็จะมีอยู่ข้างเครื่องนะครับ ตัวรหัสนี้ ใบ test report ที่อยู่ในใบ test report รหัสตัวนี้กับที่อยู่ข้างเครื่องนะครับ ก็จะเป็นรหัสเดียวกัน เนี่ย จะมีวันวันวันที่วันที่ test นะครับ ปีสองพันยี่สิบสอง เดือนสามอันนี้ใบ test นะครับ โอเคสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ราคา ไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง ก็ สำหรับช่างหรือว่าร้านค้าที่จะเอาไปจำหน่ายนะครับ ก็มีราคาส่งให้ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง Solar Box ครับ สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด หก หก สี่ เจ็ด หก ครับ สวัสดีครับ